สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้าของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ มาดูพลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนนะคะ 7 เหรียญ 6 เหรียญ The Emperor ค่ะสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าชาวธาตุน้ำนะกำลังคิดทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ เรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา คุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้น คุณรู้สึกว่าไม่มีอะไรคืบหน้านะ ในตรงนี้ค่ะ คุณก็พยายามที่จะอยู่ในจุดของตัวเองนะ แล้วก็พยายามทบทวนว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม หรือจะพอแค่นี้ แต่ว่าเรื่องของเวลา เรื่องของใจ มันเหมือนกับว่าถึงเวลาแล้วที่ชาวธาตุน้ำต้องกลับมาทบทวนค่ะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะยังไงต่อ The Emperor ขึ้นมาค่ะ พลังงานของเขาขึ้นมานะ ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกด้านอารมณ์ด้านความรักอะค่ะ ในตรงนี้เป็นคนเก็บความรู้สึกนะ อีกนัยหนึ่งอะค่ะ เขาก็มีทัศนคติมุมมองที่โตกว่าคุณ แล้วเขาก็เป็นแบบคุณสามารถปรึกษาเขาได้ในหลาย ๆ เรื่องนะ เขาเป็นคนที่คอยดูแล take care คุณได้ค่ะ เพียงแต่ว่าเรื่องของเวลาเท่านั้นเองที่อาจจะไม่ค่อยมีให้กับคุณนะในตรงนี้ค่ะ Page of Swords 2 ดาบ 8 ถ้วยแต่ถึงยังไงแล้วนะคะ คุณก็ไม่สามารถที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ได้หรอก เพราะว่าสุดท้ายแล้วยังไงแล้วมันเหมือนเป็นความผูกพันค่ะ สุดท้ายแล้วความผูกพันยังอยู่เนาะ แล้วก็ตัวคุณเองอะค่ะ ชาวธาตุน้ำเลือกที่จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจนะ และอีกนัยนึงค่ะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหามีประเด็นเรื่องของแนวความคิดนะคะ ที่บางเรื่องบางครั้งอาจจะคิดไม่ตรงกัน อาจจะคิดไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีเรื่องมีปัญหามีประเด็นที่ทำให้เกิดเรื่องราวของการทะเลาะกันขึ้นได้ค่ะ ในตรงนี้อาจจะมีเข้ามานะ แต่ก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะค่ะนะตรงนี้นะสองไม้ค่ะ ในตอนนี้กำลังคิดถึงอยู่10ถ้วย ต้องการที่จะเหมือนอยากชัดเจนกับความสัมพันธ์ต้องการให้เขาชัดเจนกับคุณค่ะในตรงนี้นะคะ พลังงานของ3ถ้วยค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงตัดกันไม่ขาดและยังคงวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์แบบ Third Party นะค่ะในตรงนี้นะคะในหลายๆคู่นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ห่างกันไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ ก็มีความคิดถึงนะในตรงนี้คิดถึงกันอยู่นะคะ The Lover ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาด ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ารักกันจนแบบ เหมือนกับถอนตัวไม่ได้แม้แต่ว่าเหตุการณ์มันจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยราบรื่นนะคะ แต่ก็ยังตัดใจไม่ได้นะ Nine of Wands ค่ะ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงในตอนนี้นะคะ ค่ะ 6 ดาบ เหมือนกับรอเวลารอโอกาสเนาะ เหมือนรอให้เวลาพาไป รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะในตรงนี้ค่ะ ไม่อยากคิดเยอะคิดมากในความสัมพันธ์นะ และอีกในหลายๆคู่นะคะ อีกในหนึ่งนะ ในหลายๆคู่ค่ะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณคิดที่จะ move on คุณคิดที่จะตัดความสัมพันธ์นะ คุณพยายามทำตัวเข้มแข็งและจะไปแบบให้ตัวเองพาตัวเองอะค่ะ ให้หลุดพ้นจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่ก็ดูแล้วว่าดูแนวโน้มแล้วว่า ค่อนข้างที่จะยากนะ แต่มีความคิดที่จะตัด มีความคิดที่จะ move on ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ สี่ดาบ ช่วงนี้เขาก็เครียดๆอยู่นะ Queen of Swords Temperance เหมือนทางตัวเขาเองอะค่ะ ก็พยายามที่จะคิดตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะ เพราะว่าด้วยพลังงานแล้วค่ะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาคิดเขาตัดสินใจเนาะ เกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะค่ะ ว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้หรือว่าจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเลือกที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ค่ะ เพราะเขาก็ตัดไม่ได้เหมือนกัน เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากคุณได้เหมือนกันนะคะ Eight of Cups ค่ะ 9ถ้วย ยังไงแล้วบอกเลยว่า เขามีความคิดที่จะเหมือนกับ มีซื้อของขวัญให้คุณ มีซื้อของกำนัลให้คุณนะคะ ในตรงนี้นะ 9ถ้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ถึงเขาจะไม่มีเวลาให้ แต่เขาก็ดูแล take care คุณไม่ขาดนะ พลังงานของ2ดาบค่ะ พลังงานเดียวกันกับคุณเนาะ เหมือนกับว่าอยู่ในช่วงเวลาที่คิดตัดสินใจทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา เพราะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างๆกันไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเองแล้วก็เหมือนกับคิดทบทวนเนาะว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ 8ถ้วยค่ะ The Hierophant ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ ยังไงเราก็บอกเลยว่าเขาก็รู้สึกแบบ ไม่ค่อยมีความสุขเหมือนกันเนาะช่วงเนี้ยที่ไม่ค่อยได้พบไม่ได้เจอกับคุณนะคะ และอีกในหนึ่งเนาะด้วยพลังงานตรงเนี้ยเขาก็ตัดคุณไม่ขาด ยังไงแล้วอ่ะเหมือนเขาก็พยายามที่จะตัดนะ แต่ก็ตัดไม่ขาด เพราะว่ามันเป็นความผูกพันค่ะ มันเป็นสายใยผูกพันระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่ ลึกซึ้งผูกพันกันมาแล้วก็ตัดกันไม่ขาดนะ Nine of Pentacles นะคะ พลังงานของความรักความผูกพันยังอยู่เนาะ เหมือนกับว่าในตรงนี้เขาก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนใจหรอก แต่ว่าเขาทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ที่เหมือนว่าทั้งคุณทั้งเขาอะกลับมาทบทวนความสัมพันธ์กันนะคะ 5เหรียญ Strength 4ไม้ ค่ะ พลังงานขึ้นมาในตรงนี้เนาะเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้กับคุณจริงๆ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะทำให้คุณน้อยใจอ้างว้างนะคะในช่วงนี้ เพราะเขาไม่มีเวลา take care ดูแลคุณนะ แต่เขาก็ไม่ได้แบบว่า จะตัดขาดจากคุณนะคะ ยังไงแล้วเขายังต้องการคุณอยู่เคียงข้างเขา ยังไงแล้วเขาอยู่กับคุณเราเขารู้สึกสบายใจค่ะ ในตรงนี้ก็ชัดเจนนะว่าเขาเป็นคนที่มี commitment แล้ว แล้วมันทำให้เหมือนกับว่าทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันเป็นอะไรที่ต้องรอเวลารอโอกาสรอจังหวะค่ะ เหมือนกับว่าเวลาที่เขาจะมาเจอคุณก็ไม่ได้ 100% แล้วก็ไม่ได้ง่ายนะ มันเหมือนกับว่าทั้งคุณกับเขาอะค่ะ ต่างคนต่างยุ่งจนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วทำให้ไม่ค่อยได้พบไม่ได้เจอกัน มันก็เลยมีเวลาทบทวนความสัมพันธ์นะคะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะตัดขาดจากเขาได้ไหม คุณจะตัดใจจากเขาได้ไหมเอ่ย สองไม้ค่ะ Eight of Wands 9เหรียญค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าพลังงานขึ้นมาเนาะไม่สามารถจะตัดขาดกันได้นะ แถมคู่ที่โกรธกันนะคะ ในช่วงนี้นะจะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจกันกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ และใน พลังงานตรงนี้เขาจะหาเวลามา take care มาดูแลคุณ หาเวลามาเจอคุณนะคะ 7ถ้วยค่ะ 10ถ้วย ก็ยังคงมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากนะ แล้วก็ยังไงแล้วยังรักยังผูกพันค่ะ 10เหรียญขึ้นมาพร้อมกับ10ถ้วยเนาะ เขาเป็นคนที่ใช่ถูกใจถูกสเปคตรงไทยค่ะ ไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้เนาะ อย่างบางครั้งบางทีค่ะ พยายามที่จะตัดแล้ว พยายามคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ บางทีเขาแบบกิ้งกลางเข้ามา เขามาหาเขาเข้ามาคุย คุณก็ใจอ่อนค่ะ ในตรงนี้ไม่สามารถจะตัดเขาได้โดยแบบ เด็ดขาดนะ ก็ยังคงพัวพันอยู่ค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ใจอ่อนนะ 9ไม้อะค่ะ มันก็เป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องซ้ำๆค่ะ มันวนเวียนอยู่อย่างนี้นะ คิดจะตัดแต่ก็ไม่ได้ตัดสักทีค่ะ สุดท้ายก็เริ่มต้นใหม่กันได้เสมอระหว่างคุณกับเขา Page of Pentacles นะคะ ตามมาด้วย5ไม้อะ ก็ยังมีพลังงานของ ความรัก ความผูกพันยังอยู่ อาจจะมีปัญหาบ้าง มีอุปสรรคบ้าง แต่ก็ไม่ได้เคยคิดที่จะถอดใจ ไม่ได้เคยคิดที่จะตัดใจนะ คิดตัดใจแต่ก็ตัดไม่ได้อะค่ะ อารมณ์ประมาณนี้ 3ไม้นะคะ 6ถ้วย The Tower ไม่มีอะไรที่จะทำให้คุณทั้งคู่ตัดกันได้นะคะ ในตรงนี้ ถ้าไม่ใช่เป็นเรื่องราวใหญ่โตหรือไม่ ได้ทะเลาะกันบอกเลิกกันอย่างจริงจังเนี่ย มันไม่มีทางที่จะตัดกันได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าพอฝ่ายหนึ่งคิดจะตัดฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้คิดจะตัดอะค่ะ เหมือนต่างคนต่างแบบ ใจไม่แข็งพออะมันเหมือนในใจลึกๆยังรักยังผูกพันนะคะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคนอื่นอีกไหมคะ นอกจากคุณเขาคุยกับคนอื่นอีกไหมเอ่ย Nine of Swords The Moon ค่ะ Justice Eight of Wands แล้วก็ Queen of Cup นะคะ โอเคค่ะ ในตรงนี้เนาะ ถามว่ามีคนอื่นๆเข้ามาเตาะเขาไหม เข้ามาขายขนมจีบเขาไหม มีค่ะ แต่เหมือนกับว่าตัวเขาเองอะ ไอเหตุการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ก็ปวดหัวพออยู่แล้วเนาะ เขาก็ยังไม่อยากหาเรื่องใส่ตัวมากไปกว่านี้ค่ะ แต่ถามว่ามีคนมาแอบชอบเขาไหม มีนะคะ ในตรงนี้ แต่ยังไม่ได้เริ่มต้นแล้วเขาก็ยังไม่ได้คิดนะคะ เพราะว่ายังไงแล้วในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่อะ เขาใจเขาก็ยังมีคุณอยู่ แล้วก็ มันเหมือนกับแค่เรื่องราวที่เป็นอยู่มันก็ยังจัดการไม่ได้อะเขาก็เลยยังไม่ได้คิดที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ใหม่หรือยังไม่ได้เซเยสกับคนใหม่ๆที่เข้ามารุมเขาอะนะรุมจีบเขาขายขนมจีบเขาอะค่ะ โอเคค่ะมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ10ถ้วยค่ะ The Fool 5ถ้วย7ถ้วย The Star ค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะมันก็มีทั้งความสุขทั้งความทุกข์ความเครียดเข้ามาปะปนกันไปอะค่ะในตรงนี้ความสัมพันธ์ไม่ได้ราบรื่นนะ ระหว่างคุณกับเขาอะอาจจะมีเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาทำให้ไม่สบายใจ อยู่เรื่อยๆอะค่ะในตรงนี้มองว่าคุณเองอะค่ะต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดเยอะคิดมากนะด้วยพลังงานของชาวธาตุน้ำแล้วนะคะเป็นคนชอบคิดอยู่แล้วตรงนี้ค่ะเหมือนเก็บมาคิดแล้วก็ไม่ได้อยากเครียดเหมือนคิดคิดไปแล้วก็ปล่อยวางอะเนาะแต่ก็ยังคงแบบประคับประคองความสัมพันธ์ไว้อยู่ยังคงไม่ได้ตัดไม่ได้แบบว่า move on นะก็ยังคงไปต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะยังไม่สามารถที่จะตัดกันได้นะ8ถ้วยค่ะ9ถ้วย อัศวินไม้ค่ะ8เหรียญนะคะแล้วมาด้วย5ดาบนะ ค่ะในตรงนี้ก็เหมือนกับมีเรื่องให้ชาวธาตุน้ำมาเครียดๆน้อยๆมีเรื่องให้ต้องคิดมากคิดเยอะค่ะแล้วเหมือนกับว่าต้อง อยู่ในจุดของตัวเองอยู่ในมุมของตัวเองค่ะพยายามที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์นะ แล้วก็เหมือนกับในตรงนี้ค่ะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวให้ทะเลาะให้ขัดอกขัดใจกันเกิดขึ้นได้นะแต่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะค่ะแต่ยังไงแล้วนะคุณก็พยายามที่จะพาตัวเองให้แบบ ก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านี้ไปให้ได้อะค่ะ แต่ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วอ่ะคุณทั้งคู่อะค่ะ พยายามที่จะปรับตัวเข้าหากัน แล้วตัวชาวธาตุน้ำเองอะค่ะ พยายามจะปรับตัวเข้าหาเขา พยายามที่จะรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้นะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่ามันจะไม่ได้ราบรื่นไปสักพักยาวๆเลยนะ ในตรงนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะอึมครึมไม่ชัดเจน อาจจะขาดการดูแลเอาใจใส่ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ในตรงนี้ไม่ค่อยมีเวลา take care กัน ไม่หวานแหววไม่โรแมนติกค่ะ อาจจะทำให้ชาวธาตุน้ำ กลัวกับความผิดหวัง กลัวกับความเสียใจได้นะคะ ในตรงนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าชาวธาตุน้ำจะสามารถหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้ไหม หรือว่า จะสามารถ move on จากเขาได้ไหมคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Tower Page of Wands Page of Pentacles The World Eight of Pentacles ค่ะ ยังไงแล้วบอกเลยว่ายังไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ได้เนาะ เพราะว่ามันด้วยความผูกพันค่ะ ด้วยความรักด้วยความผูกพันนะ ค่ะ พลังงานในตรงนี้บอกเลยว่าคุณเหมือนกับมุมมองทัศนคติด้านความรักของคุณมันโตขึ้นมันกว้างขึ้นน่ะ คุณพยายามปรับตัวเข้าหาเขา พยายามปรับตัวให้อยู่ในจุดในสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้อะค่ะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่าพลังงานแล้วยังรักยังรอยังมีความหวังกับความรักครั้งนี้ค่ะ ยังไงแล้วยังหวังว่าเขาจะมาชัดเจนกับคุณ ยังหวังว่าเขาจะ กลับมา take care ดูแลคุณเหมือนเดิมนะ ในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับว่ายังไงแล้วอ่ะก็ไม่สามารถจะตัดใจจากเขาได้ หรือว่า ยังไม่สามารถจะหลุดพ้นจากสถานการณ์นี้ได้อะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์ของความรักสามเศร้านะคะ ในตรงนี้เลยบอกเลยค่ะว่าสำหรับตัวชาวธาตุน้ำเองเนาะก็อยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะไม่ค่อยมีความสุข อาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากค่ะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ในหลายๆคนค่ะ คิดที่จะ move on คิดที่จะตัดใจจากเขาให้ได้นะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันตัดไม่ขาดค่ะ พอเขาก้าวเข้ามากลับเข้ามา take care ดูแลคุณหรือว่าโทรมาติดต่อพูดคุยเนี่ยค่ะ คุณก็จะใจอ่อนกับเขานะ ในตรงนี้ค่ะ สถานการณ์ความรัก จะไม่ราบรื่น จะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา ปัญหาส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับเรื่องของเวลานะคะ ที่ไม่มีเวลาให้กันนะ มันจะทำให้ตัวชาวธาตุน้ำอะค่ะ เหมือน ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เนาะ แล้วก็สถานการณ์แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังคงไม่ราบรื่นนะ ยังไงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวธาตุน้ำนะคะ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ